ยาเสียสาว ชื่อน่ากลัวมากเลย จริงๆ กลุ่มนี้เนี่ยมีหลายตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เป็นข่าวก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Xanax หรือว่า Alprazolam Alprazolam เนี่ยในทางการแพทย์จริงๆ เราเอาไว้ใช้รักษากลุ่มที่มีอาการวิตกกังวล หรือกลุ่มที่เป็น panic ตัวยาหลังจากกินเข้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มออกฤทธิ์แล้ว กลไกของเขาก็คือตัวยา Alprazolam เนี้ยจะไปช่วยเสริมการทำงานของสารสื่อประสาทที่ชื่อว่า GABA ค่ะทำให้การทำงานของสมองแล้วก็ระบบประสาทของเราเนี่ยช้าลง ดังนั้นก็จะรู้สึกสบายผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ รู้สึกวิตกกังวลน้อยลง ตึงเครียดน้อยลง ผ่อนคลายมากขึ้น นอนหลับได้สบายขึ้น ตัวยานี้เนี่ยก็มีผลข้างเคียงเรื่องของอาการมึนหัว เวียนหัว หรือรู้สึกว่าง่วงซึมได้ง่าย บางคนมีเดินเซด้วย ในระยะยาวถ้าเกิดว่าเราใช้ยานี้ไปนานๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลงลืมได้ง่ายนะ หรือบางคนก็จะรู้สึกว่าเสพติดทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจว่าจะต้องกินยานะ ถึงจะนอนหลับถึงจะรู้สึกสบาย ดังนั้นยาเนี่ยมีประโยชน์ในการรักษาอย่างมากเลย แต่ก็ก่อให้เกิดโทษได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยการใช้ยาก็ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ